สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Wave 125 สีเทาใหม่ปี 2025 นะครับ วันนี้มีราคาเงินสดพิเศษเลยนะครับ ราคาปรับลงนะครับ ราคาใหม่นี่ถูกมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กปี 2025 นะครับ วันนี้มีราคาเงินสดปรับลงนะฮะก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็แนะนำนะฮะเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะครับหรือว่าตัวท็อปปี 2025 สีเทาใหม่นะครับ ก็จะเป็นสีหนึ่งที่ขายดีนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีเทานะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับเนี่ยสีเทาด้าน ตรงนี้ก็จะเป็นออกสีบรอนซ์นิดๆนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับ เราส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าเอาหมวก2ใบนะครับ แต่ว่าไม่ใส่ตะกร้าไม่ใส่กันลายนะครับ ราคาใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 59,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 59,200 นะครับ ก็ราคาปรับลงจากเดือนที่แล้วนะฮะ เดือนที่แล้วนี่ 61,500 นะครับ ตอนนี้เหลือ 59,200 บาทนะครับ ราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 59,200 นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนเลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินผ่อนก็เครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ หรือว่าไม่อยากมีดอกเบี้ยก็ซื้อเงินสดก็ได้นะครับ ราคาเงินสดจัดโปรโมชั่นตอนนี้ก็อยู่ที่ 59,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 59,200 นะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีเทาใหม่สวยมากนะครับนี่ฮะก็จะมีสีดำเงานะฮะแล้วก็จะเป็นสีเทาด้านตรงนี้นะส่วนระบบเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับเนี่ยเนื้อสีก็จะเป็นสีเทาสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีเทาสีนี้สวยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านสีดำด้านนะนี่ฮะตัวนี้ขนาดยางหน้านี่ 70/90 นะขอบ 17 นิ้ว ยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 125 cc นะ1ลูกสูบ 2 วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะตัวนี้ช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ก็เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์นี่เป็นเกียร์วนนะครับ1ถึง4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เวลารถจอดนิ่งนี่สามารถเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ ข้างหลังก็เป็นล้อแม็กนะ แต่ว่าข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะครับนี่ฮะ ข้างหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะส่วนข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะ ยางนอกหลังก็ใช้ของวีระเบอร์ขนาดยางก็ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่นะครับ รถผลิตวันที่ 29 มกรานะฮะ 2568 นะครับ ก็คือใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายจะเป็น LED นะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ คันนี้ลูกค้า เอาหมวกสีขาวกับสีเขียวนะครับผมนะ ก็มีให้เลือกอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีเทาสีดำสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับ ส่วนสีเงาก็จะมีอยู่2สีก็จะมีสีขาวกับสีเขียวนะครับ ส่วนสีด้านก็จะมีอยู่2สีก็จะมีสีดำกับสีเทานะครับ ส่วนราคาเท่ากันเลยนะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 59,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับ 59,200 นะครับ ราคานี้คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะ บางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้ บางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะ หรือว่ากำลังมองหารถใหม่ใช้งานสักคันนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็นเวฟ125นะครับ ราคาใหม่ด้วยนะครับ ราคาเงินสดปรับลงนะ 59,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 59,200 นะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะครับ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะ ครั้งแรกก็ 1,000 กิโล พอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะฮะลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะ ข้างหน้าก็สวยนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีกระจังหน้าตรงนี้ก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ส่วนตะกร้าหน้าก็ถอดน็อต2ตัวตรงนี้แล้วก็ข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีขายึด ตะกร้าหน้าคันนี้ลูกค้าไม่ใส่นะครับ ถ้าใส่ก็ชุดตะกร้าหน้า 371 บาทนะครับ อันนี้ลูกค้าเอาเฉพาะตัวรถแล้วก็ของเราก็เลยแถมหมวก2ใบให้นะครับ ราคา เงินสดรวมจดทะเบียนตอนนี้ก็อยู่ที่ 59,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับ เพราะว่าเงินสดเราไม่ได้บังคับนะฮะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะฮะ ถ้าทำก็จ่ายเพิ่มนะฮะ900 บาทนะครับ ถ้าไม่ทำก็จ่าย 59,200 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดแล้วนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ